ที่นี่มาถึงชอเชอ คำแรก ก็คือคำว่า ฌาน แปลว่าความเพ่ง เรามักจะรู้จักคำว่าเพ่งฌานเพ่งฌานเหมือนฤาษีเพ่งฌาน ก็ยังดี มีฌานก็เล่นฌานได้ทำความสงบโดยฌานอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นฌานของ สมาธิ ไม่ใช่ฌานของวิปัสสนา คำว่าฌานฌานะเนี่ย ความหมายของคำนี้แปลว่าเพ่ง แต่หมายความรวมทั้งเพ่งวัตถุ เกิดสมาธิ แล้วก็เพ่งความจริงเกิดปัญญา เรียกว่าเพ่งทั้งนั้นแหละ เพ่งความจริงคือเพ่งโดยวิปัสสนา จนจนกำจัดความสงสัยทั้งหลายทั้งปวงเสียได้นี่เราเพ่งอย่างวิปัสสนา ได้วิปัสสนาได้ญาณ เป็นเครื่องตัดกิเลสเนี่ยเพราะเพ่งวิปัสสนา ถ้าเพ่งอย่างวัตถุก็ได้แต่สมาธิเท่านั้นเอาเอาวัตถุใดเป็นอารมณ์ของสมาธิเพ่งที่วัตถุนั้นก็ได้แต่สมาธิก็ได้ฌาน ชนิดที่เป็นสมาธิเท่านั้น นั่นเป็นความเพ่งอย่างธรรมดา ถ้าเพ่งอย่างแท้จริงต้องเพ่งที่ความจริงหาความจริงพบความจริงได้ความจริงอย่างนี้แหละเพ่งอย่างวิปัสสนา มันจะมีมันมีอยู่ที่ว่าเพ่งให้เกิดสมาธิหรือเพ่งให้เกิดปัญญา จะเป็นความเพ่งที่ถูกต้องในภาษาธรรม ถ้าว่าเพ่งเฉยๆมันฤาษีเข้าฌานอย่างนี้มันก็เป็นภาษา คนมากเกินไป รู้จักแต่ว่าเข้าฌานเพ่งฌานแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไร ฌานในภาษาคน ก็เหมือนที่คนเขารู้จักทั่วไปว่าเข้าฌานเพ่งฌานแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไร ในภาษาธรรมฌานเนี่ยเพ่งวัตถุก็ได้สมาธิเพ่งความจริงก็ได้ปัญญา ฌานในภาษาคนและภาษาธรรมต่างกันมากอย่างนี้